และโมเสสตอบและกล่าวว่าและถ้าพวกเขาไม่เชื่อข้าหรือไม่ฟังเสียงของข้าและกล่าวว่ายอวไม่ได้ปรากฏแก่เจ้า และยอวตรัสกับเขาว่าอะไรอยู่ในมือของเจ้าและเขากล่าวว่าไม้เท้า และพระองค์ตรัสว่าจงโยนมันลงที่ดินเขาจึงโยนมันลงที่ดินและมันกลายเป็นงูและโมเสหนีจากมัน และยอวตรัสกับโมเสว่าจงเหยียดมือของเจ้าและจับหางของมันเขาจึงเหยียดมือและจับมัน และมันกลายเป็นไม้เท้าในมือของเขา เพื่อที่พวกเขาจะเชื่อว่ายอวเอโลฮิมของบรรพบุรุษของพวกเขาเอโลฮิมของเอบราฮัมเอโลฮิมของยิแชค และเอโลฮิมของ วาย เอ เอ คิว โอ บี ได้ปรากฏแก่เจ้า และยอวตรัสกับเขาอีกครั้งว่าบัดนี้จงเอามือของเจ้าใส่ในอกของเจ้าและเขาเอามือใส่ ในอกของเขาและเมื่อเขาเอาออกมาและดูเถิดมือของเขาเป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะ และพระองค์ตรัสว่าจงเอามือของเจ้าใส่ในอกของเจ้าอีกครั้ง เขาจึงเอามือใส่ ในอกของเขาอีกครั้งและดึงออกจากอกของเขาและดูเถิดมันหายเป็นปกติเหมือนเนื้อส่วนอื่นของเขา และจะเป็นไปว่าถ้าพวกเขาไม่เชื่อเจ้าหรือไม่ฟังเสียงของหมายสำคัญแรกพวกเขาจะเชื่อเสียงของหมายสำคัญหลัง และจะเป็นไปว่าถ้าพวกเขาไม่เชื่อแม้แต่หมายสำคัญทั้งสองนี้หรือฟังเสียงของเจ้าเจ้าจะเอาน้ำจากแม่น้ำ และเทลงบนดินแห้งและน้ำที่เจ้าเอาจากแม่น้ำจะกลายเป็นเลือดบนดินแห้ง และโมเสสกล่าวกับยอวว่าโอยอวข้าไม่ใช่คนที่มีวาจาดีไม่ว่าก่อนหน้านี้หรือตั้งแต่พระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพูดช้าและลิ้นช้า และยอวตรัสกับเขาว่าใครสร้างปากของมนุษย์ หรือใครทำให้เป็นใบ้หรือหูหนวกหรือมองเห็นหรือตาบอดไม่ใช่เรายอวหรือ และบัดนี้จงไปและเราจะอยู่กับปากของเจ้าและสอนเจ้าในสิ่งที่จะพูด แต่เขากล่าวว่าโอยอวขอทรงส่งโดยมือของผู้ที่พระองค์จะทรงส่ง และความไม่พอใจของยอวลุกโชนต่อโมเสสและพระองค์ตรัสว่า ไม่ใช่ฮารอนคนลูอิตพี่ชายของเจ้าหรือเรารู้ว่าเขาพูดเก่งและเขากำลังออกมาพบเจ้าด้วยเมื่อเขาเห็นเจ้าเขาจะดีใจในใจของเขา และเจ้าจะพูดกับเขาและใส่คำพูดในปากของเขาและเราอยู่กับปากของเจ้าและกับปากของเขาและเราจะสอนพวกเจ้าในสิ่งที่จะทำ และเขาจะพูดแทนเจ้าต่อประชาชนและจะเป็นไปว่าเขาจะเป็นปากสำหรับเจ้าและเจ้าจะเป็นเอโลฮิมสำหรับเขา และจงเอาไม้เท้านี้ไว้ในมือของเจ้าซึ่งเจ้าจะทำหมายสำคัญด้วย แล้วโมเสสไปและกลับไปหายิโตรพ่อตาของเขาและกล่าวกับเขาว่า ขอให้ข้าไปและกลับไปหาพี่น้องของข้าที่อยู่ในมิสเรอิมเพื่อดูว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และยิโตรกล่าวกับโมเสสว่าจงไปด้วยสันติภาพ และยะโฮวาตรัสกับโมเสสในมิเยนว่าไปเถิดกลับไปยังมิสเรอิมเพราะบรรดาผู้ชายที่แสวงหาชีวิตของเจ้าได้ตายแล้วทั้งหมด ดังนั้นโมเสสจึงพาภรรยาและบุตรชายของเขาขึ้นลาและเขากลับไปยังแผ่นดินมิสเรอิมและโมเสสถือไม้เท้าของเอโลฮิมไว้ในมือของเขา และยะโฮวาตรัสกับโมเสสว่าเมื่อเจ้ากลับไปยังมิสเรอิมจงกระทำการอัศจรรย์ทั้งหมดที่เราได้วางไว้ในมือของเจ้าต่อหน้าฟาโรห์แต่เราจะทำให้จิตใจของเขาแข็งกระด้างเพื่อว่าเขาจะไม่ปล่อยประชาชนไป และเจ้าจะกล่าวแก่ฟาโรห์ว่ายะโฮวา ตรัสดังนี้ว่า Y I S R A E L เป็นบุตรชายของเราบุตรหัวปีของเรา ดังนั้นเราจึงกล่าวแก่เจ้าว่าปล่อยบุตรชายของเราไปเพื่อปรนนิบัติเราแต่ถ้าเจ้าปฏิเสธที่จะปล่อยเขาไปดูเถิด เราจะฆ่าบุตรชายของเจ้าบุตรหัวปีของเจ้า และต่อมาระหว่างทางณที่พักยะโฮวาได้พบเขาและพยายามจะฆ่าเขา และซิปโรเอาหินคมมาตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของบุตรชายของนางและโยนไปที่เท้าของโมเสสและกล่าวว่าเจ้าเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตสำหรับข้าพระเจ้าแท้จริง ดังนั้นพระองค์จึงปล่อยเขาไปแล้วนางจึงกล่าวว่าเจ้าเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตเพราะเหตุการณ์เข้าสุนัข และยะโฮวาตรัสกับอาโรนว่าไปพบโมเสสในถิ่นทุรกันดารและเขาไปพบเขาบนภูเขาของเอโลฮิมและจูบเขา แล้วโมเสสจึงเล่าให้อาโรนฟังถึงพระวจนะทั้งหมดของยะโฮวาผู้ทรงใช้เขามาและหมายสำคัญทั้งหมดที่พระองค์ทรงบัญชาเขา แล้วโมเสสก็ไปกับอาโรนและรวบรวมพวกผู้อาวุโสของบรรดาลูกหลานของอิสราเอลมาพร้อมกัน และอาโรนกล่าวพระวจนะทั้งหมดที่ยะโฮวาได้ตรัสกับโมเสสแล้วเขาทำหมายสำคัญต่อหน้าต่อตาของประชาชน และประชาชนเชื่อและเมื่อเขาได้ยินว่ายะโฮวาได้เยี่ยมเยียนบุตรของ Y I S R A E L และพระองค์ได้ทอดพระเนตรดูความทุกข์ยากของเขาเขาจึงก้มศีรษะและกราบไหว้